การดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ 2567 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเชียงราย เป็นสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่ 516 หมู่ 6 ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ 2567 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเชียงราย ได้เล็งเห็นความสำคัญของนโยบาย ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ให้สามารถเรียนได้ทุกที่ เรียนฟรี ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยผู้เรียนไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ภายใต้การบริหารงานของนายเกรียงไกร อ่อนยิ้ม ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเชียงราย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเชียงราย มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม พัฒนาศักยภาพ และเตรียมความพร้อมแก่ผู้พิการในจังหวัดเชียงราย ให้การสนับสนุนสื่อและสิ่งอำนวยความสะดวก ตลอดทั้งปฏิบัติหน้าที่ให้คำปรึกษา แนะแนว จัดทำข้อมูล สถิติ และบริการด้านการศึกษาพิเศษแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีปรัชญาของสถานศึกษาที่ว่า มนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน หากได้รับโอกาสอย่างเสมอภาค สามารถพัฒนาศักยภาพ นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมีการดำเนินการให้บริการ และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม พัฒนาศักยภาพ เตรียมความพร้อม และพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตให้แก่คนพิการทั้ง 9 ประเภท ปัจจุบันมีการให้บริการทั้งหมด 18 อำเภอ ในรูปแบบการเยี่ยมบ้าน และรูปแบบไปกลับ 12 อำเภอ โดยมีหน่วยบริการ ได้แก่ อำเภอแม่สาย อำเภอแม่จัน อำเภอเชียงแสน อำเภอดอยหลวง อำเภอเชียงของ อำเภอพญาเม็งราย อำเภอขุนตาล อำเภอเทิง อำเภอเวียงแก่น อำเภอเวียงชัย อำเภอเวียงป่าเป้า และอำเภอพาน ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์และให้การสนับสนุนสถานที่จากหน่วยงานในอำเภอ ได้แก่ หน่วยงานทางการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถพาบุตรหลานไปรับบริการในพื้นที่ใกล้บ้าน เดินทางสะดวก ลดภาระค่าใช้จ่าย สามารถเข้าถึงบริการทางการศึกษาได้อย่างเสมอภาค จากการดำเนินงาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเชียงราย ได้พัฒนางานแต่ละด้านอย่างต่อเนื่อง เช่น การให้บริการ การรับส่งนักเรียน ในวันพุธและวันศุกร์ของทุกๆสัปดาห์ อีกทั้งการออกให้บริการโดยทีมนักสหวิชาชีพ พร้อมทั้งครูผู้รับผิดชอบประจำอำเภอ ในวันอังคารและวันพฤหัสบดีของทุกๆสัปดาห์ หมุนเวียนทั้ง 18 อำเภอ เพื่อให้คนพิการได้รับบริการ การช่วยเหลือ การประสานงาน ส่งต่อ ส่งเสริม สนับสนุนด้านการศึกษาอย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพ นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราจึงมุ่งมั่น ทุ่มเท ในการดำเนินงาน และพัฒนางาน ด้านการให้บริการแก่ผู้พิการอย่างต่อเนื่อง ดังคำขวัญที่ว่า บริการช่วยเหลือผู้พิการคืองานของเรา